บางวันก็ขายดีวันนี้วันเสาร์ได้ขายดี
ข้าวผัดไข่คะน้า เขาเบิร์ดซีหมอเห็นไหมครับ
มดตีหมอค่ะ
<laughs>
ปกติเรามดสาม
แต่ก็ยังเหลืออยู่ครับเมนูมาพร้อมเส้นครับผม
น่าจะเหลือ ผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้า
ครับ โอ้สุดยอดเลยหมูกรอบก็มีครับ เป็นร้านเปิดใหม่นะครับนี่ อันนี้ทักไปอำเภอสามชัยนะครับนี่ ครับ บ้านโพนนะครับออกมาจากบ้านโพนนี่ โอ้ใหญ่มาจากหนาโรงเรียน <laughs> นี่แหละครับยังทำเลดีผมว่าไก่ย่างผมนะครับส้มตำ อืม แสดงว่า ชำนาญแล้วแซ่บทุกอย่างแล้วครับเสตำนะครับ
อันนี้ตำส้มตำจ้า
โอ้แซ่บ
นัวปลาแดก
หอมปลาแดกครับ ยังมีไก่ย่างปิ้งปลาสินะครับก็ยังมีครับ นี่ปิ้งปลาบ้านๆปิ้งปีกไก่แซ่บ
ข้าวผัดรวมค่ะ
รวม ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ข้าวผัดรวมขายกล่องละ45ค่ะอันนี้ค่ะผัดพิเศษให้เพิ่นจ้ะ
อ๋อปลา
น้องเขากินหลายคนค่ะ น้องกิน3คนค่ะ
เต็มกระทะแล้วเมื่อกี้นี่ใส่กล่องเดียวได้เลย
ได้ค่ะเอาไป
ครับ
กินด้วยกันค่ะ
ยามามาเอากำลังเอาเลย
ถ้าเพิ่มก็คือรู้อากาศเด็กพูดเนี่ยมันเลยถ้าเพิ่มมันละเกิด
ครับขายมาได้จักปีแล้วเนี่ย
ยายบอก
ครับ
โอ้
จะชำนาญเป็นแบบ
ขายไม่ได้หลายปีแล้วเด้อ
โบราณนะครับเป็นนี้ครับ
นับบ่คู่แล้วมวยเจ้ามวยขายแล้ว <laughs> มวยหยุดมวยขายแล้วเมื่อก็ไปเลี้ยงร้านจนก็มาขายอยู่หันแหละ
ชื่อยังเหรอครับ ชื่อย่ายังครับ
ซื้อยายแจก
<laughs> ยังกระแจนดีแล้ว
ยายแจกนั่นแจก หวังกว่าก็ยังบอกว่า เฮ็ดคือหายเฮ็ดได้ออกมา
ยังจำได้ครับว่าอันไหนอยู่ตรงไหนเทียนผมนี่โหหลงแล้วนี่ หลายจุดวันนี้
เลยค่ะ
<laughs>
ถ้าคนไม่ชำนาญก็ใส่ไม่พอเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าได้ใส่น้อยอย่างเด้อใส่หลายอย่างอยู่
สุดยอดแล้วครับแค่นี้ก็
เพื่อจะได้กินก็
ได้เยอะด้วยจักบาทนะครับในจำ
40ค่ะ
40 บาทเมนู
อร่อยแล้ว
ใดคนสั่งดีครับ
ขายดีทุกอย่างเลยนะคะไปเรื่อยๆไปขายดีกับหมูก็คือข้าว
ขายดีทุกอย่าง เนาะ ผมที่แรกว่าจะมาซิมกะเพราหมูกรอบนะครับ
กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบที่หนึ่งเลย
ครับ เออ
เจ้าของเอามาก็เฮือนเจ้าของ
ไปรอซิมกันครับ
ใส่กล่องเนาะค่ะ
กินนี้ครับกินนี้
ตาเกาหลี คนเกาหลี
สวยมากผม ไม่ น่ากินมากเลยขนาดผัดแบบ บ่เต็มสูตรต้องเยอะกว่าสูตรอีกแล้วครับผม
ไม่เด็ดน้ำแต่กินน้ำซะก่อนเด้อ กินน้ำเย็นซะก่อน
เดี๋ยวจะตามสร้างของแท้ครับ
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนกินน้ำเย็นมีเธอซื้อกินเลย กินก็เข้าไปร้อน
เลยเลยได้เราพูด
กินเลยกินเลยจ้า
เอ้ยยาย ก็ได้กินแล้ว
เห็นแล้วเราไปสิ
ใจเย็นๆใจเย็นเอ็นเธออยู่
ไปค่ะตำบักหุ่ง
แต่นี่ไปตายแดดกับฝนเวลาฝนมามันจะเปะ
สวัสดีครับผม มาครับลองร้านใหม่อีกครั้งครับผมวันนี้
ที่มันกว้างอยู่แล้ว
ยายแจ๊ดครับผม เขาเบิดก่อนนี่คือ
ยังมือแรงมากนะเปิดไฟหัวค่ำนะพากับมานอนนี่กระต๊อบไปละ กระเท้าดึก3 ทุ่มไปได้เอาไป
มาหอนแต่เนาะ
ฝีมือครับผัดแบบ
มือนี่เขาไม่อยู่เลยบ้าง
บางคนเอาไปลวกก่อนนะครับนี่ ผัดเลยได้สิเก่งๆครับนี่
เป็นบอกเขา
ที่มือนึงเขาก็ขายลูกออยเลยนะ
บอก
ขายลูกออยแล้วก็ให้ไปซื้อมาขโมย ไปอยู่ผลโย
บอก
ซิมแบบยังไม่ต้องปรุง
หันกว่า
เนาะ
ส่งขี้ตุ๋มไอ้แอะกับแอะ
แม่ เฮาไปกะจะไปเลยเนาะไปตะลุมตะเลียมไปเนาะ
เออ อืม
เอาเพิ่นก็เอาก่อนนะเพิ่นจะได้ความเนาะ
ขายให้ลุงออย ขายให้ป้าออยละ350,000
โอ้ยได้เยอะเลยนะ
แล้วก็ไปถึงแล้วก็500,000ไล่นึงไป500,000พอถึงแห่ที่ข้างดำเนี่ย
เอ๊ะ
ดึงข้างหลังกับกวาง เป็นจะลุง อัน
นี่ไปกับย่าเนาะ
นี่แหละกะยะมันกว้างจะอ่อนมันกว้าง
มองคือจะลุงของน่ะเนาะ
มองเองอันนี้จะลุ่มน่ะไม่ได้ตะกี้ได้ดึงลอกกับมอใช่ได้
แล้วเพิ่นน่ะเนี่ย แล้วอันย่ามน้ำมาเพิ่นก็ซื้อหันละเมเพิ่นน่ะ
หวานครับผม เส้นนี้
ดึงมอใช่ได้ว่ะค่อยแล้วก็ไปดึงน้ำนอกว่ะ
แล้วผมถึกใจเลย จะออกหวานน้ำ
อุ้ย นั่นนี่ละกันมอนมอนไปเหมือนเนาะ
ต้องบีบบักนาว
ก็ไปยาน
กินรสแตะ บักน้ำบักนาวก่อน
นั้นก็ไปสู้กันนะสู้กับยาลง ก็พี่จ้อยเสียงานมีสองไร่ ใครเห็นทีมงาน นะคะ ตั้งแต่ สี่
หมูด้วง
ก็เทเวะจึ๊บจืดดีว่ะ
แซ่บมากนะบีบน้ำลงไปเถอะ
เขาจ้าง
ที่เด็ดเราจะลอง
เขาจ้าง
ไม่รู้ โหดมาก
ซอยเพื่อนก็จะมีนะนอนคนไฟจะไม่มี ก็บอกเรื่องอยู่ว่า
เยอะมาก ไข่หมูแล้วกุ้ง กุ้งแห้งอีก กลิ่นหอมน้ำปลาสักหน่อยครับ
ขี่รถมาไปไปตรงนา ไปดีบ่า
ผู้สาวพอข้างหลัง หยอกหยอกครับผม
ไปไม่เมื่อยมามานั่งเย็นนั่นนี่ได้เห็นได้เลย
แต่ว่าอะไรร้านใดมีดี ดีก็บ่มีให้เบิ่งครับผมสวยๆงามๆเนาะใครบ่ชอบ
เอาไปเฮิร์นโอ้มีลมแล้วนี่ได้เป็ดเอาเป็นโอ้
เป็นครับกุ้ง
บาทจ้า บาท
40ค่ะ อ้าวกะเพราหมูกรอบหมูคะน้าหมูกรอบ
กะเพราค่ะไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดเผ็ดน้อย
เผ็ด <laughs> เจอพริกแล้ว ที่แรกก็แซ่บแล้วครับผม แซ่บมากเลยครับถ้าหิวๆมานี่กึบไปเลยครับ
เจ้าหมูทยอยมาได้
แต่นี่ผมกินมาแต่ร้านก๋วยจั๊บ หน้าปตท.แล้วครับผมแล้วมาต่ออีก เป็น2ร้านเลย
ถมไว้ก็หลายปีเลยนะ เอาไปดูแลแคม ค่าเอ็ดอยู่
ต้อตื่นเมื่อบอกหรือหมาง
หมาหลังคามือเอาไม้ออกเอาเล็กเชือก ถ้าเอ็ดมือแล้วพอเอ็ดมือสียังทับประดานมันละ เพดานน่ะมันเป็นเพดานแขนเอาออกทิมเอาเพดาน เล็บชื่อ
เหนียวนุ่มแซ่บมากเลย
หลายปีเนาะ
อันนี้ถ้าพวกที่ถึงเอ็ดมือละพวกถึง ห้องนอนไม่ได้นะประตูใหญ่ใช่ไหม อันตรายเจ้าลูกมาแหงเจ้าหละทับผูเขาเลย สิ เลยยิงก็สีตอนนี้
แล้วผมสังเกต กุ้งย่ายมันอยู่นี่แบบ
เอ้ยเอ้ยนะอยู่หลังบ้าน
สิสุกแบบ ซ้ำนี่ประจำนะครับผม
เอ้ยเอ้ยอยู่หลังบ้านเอ้ยเอ้ยนะ
สุกแบบบ่สุกมาก พอดีนุ่มๆ
เนี่ยคือ
เยอะมาก
นี่นอนจะได้เลยใช้อยู่ได้ปะ นอนที่มัน
มันชื่นเลย
ไม่จะหมูครับเนี่ย
เล่นโทรศัพท์
กะลิงเนี่ยกลับไปกลับมาเบิ่งโทรศัพท์กะลิงนั่นกะเล่นกลับไปกลับมานี่มันกะลิงแม่สั้นดีเท่านั้น
หมูอบไข่หอม
ทำเชื่อเขาจะ เขากับมือหัวนอนแล้วก็ตอนนี้ แค่ เขาจะ มันกับเนี้ยมันจะนี้เราไม่ลงนะ เดี๋ยวเรายกงาน ไม่ได้สองคนเนี้ยเนี่ยมันนอนรับปะมันกับกินเลี้ยงนมน่ะมันกลับมาไข่ขึ้นอยู่ แล้วก็โทรศัพท์มาแล้วก็มานอนรับมากัน มีเชื่อให้ก็บอกแม่กันมีเชื่ออะไร มีเชื่อให้ก็บอกแม่ได้เหนียวหนีมีเชื่อ
น่าจะลืมใส่น้ำตาลผมว่า
ก็สบาย ไม่หมุนก็จะ
ไม่ใช่ทางโค้งขึ้นเนี่ย
ฮะ
แต่ดักเลย
อีบ้างนี่บอกมารถ อีนี่เขาเจ๊กเขาอยู่
แซ่บมาก
อันนี้ก็
เออเขาจะเจ๊กกันนี่แต่ข้าน มะม่วง
ถ้าเป็นแถวบ้านก็ซูซีมันต้องเพิ่มนะครับ
สองคืน
เออ ต้นมะม่วงนี่อยู่แล้วนี่
ประจำหมู่บ้าน
ต้นคูณเขาจะเจ๊ก
ต้องมีแบบ ของแท้
ข้ามต้นคูณนี่นี่ไปหาต้นมะม่วงนี่นะม่วงลงนะ
เออ
เป็นของบ่อพิษ ของสร้างของพิษ
โอ้
เออแล้วก็
ไม่แจ๊กเลยจ้ะ
ของสกุลนะติของนึ่งผูกเธอนี่สีผู สีก้อนสีนะของบ่อพับ
ก็ได้กระมู่นึงว่า
เออเพิ่นได้หลายกับหมู่แต่ว่า เพิ่นขายคือนี่ละเขาเจ๊กละ
โอ้
นี่จะอ่านเนื้อได้หลายกระมู่เมื่อกระหลายกระมู่
เอาเงินกับหลายกับหมู่เพิ่นขายเขาเจ๊กละลูกเพิ่นเรียนหนังสือแล้วหาไม่ทัน ก็ทีนี้ซื้อแล้วแล้วก็เพิ่นก็เลยถูกหมอ
ไม่เอาเงินมาอยู่คุยกับเขาเอง
เอออะไรเงี้ย
ญี่ปุ่นแบบกว้างญี่ปุ่นก็
มันก็จะได้อยู่คนไล่อยู่
กว้างกว้างเขาไปเห็นหนาโอ้
เขา
ว่า
สบายใจ
เขา
ญี่ปุ่นก็กว้างซ้ำนี่ละมองคนอยู่นะกว้างซ้ำนี่ละ
สองไร่ของเขาเป็นบุญนะเขาเนี่ย
กว้างของไร่ของคนน่ะ
ค่อยซื้อบ้านนักดาวซื้อแล้วคนเช่าคนนี้คอนโดคนเดียวเขาเช่าคนนึงนะ
เป็นทางเลย
เอ็ด เราก็โอเคให้คนเช่าก็เช่าขายรถขายเดินนะ นี่คนอยู่นับหลาย มาอยู่น้ำเขาจะปีกันเลยจะซื้อเราที่เราก็เมื่อยักเลยนี่ นี่นี่ห้อยแล้ว3 ปี 4 ปีอยู่นี่มาแค่นึง
เยอะมาก